ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กัน ใน Minecraft Hypixel เปิดกล่องกันครับ ขอบคุณสำหรับของมากเด้อ ช่วงต่อไปครับ 7-8 ไหม ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ก็ช่างมันครับ ไป เราจะต้องทำ9ครับผม งงครับ โอเคอันนี้ก่อน 8แล้วก็น้ำ แล้วก็กดปรับเป็นมุมมองปกติ แล้วก็ต่อครับ ตัดต่อโอเคครับอ๋อไม่เอารอแป๊บนึงก็วันนี้เราจะมาเล่นสายใหม่กันนะครับที่มีชื่อว่าพิงค์ช่างมันนะครับ จะดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง หมวกโอ้โหหมวกดีดี เอานี่มาขอบคุณดาบ แล้วดูกันนะครับว่าสายนี้ทำอะไรได้นะครับผม มันเป็นสายที่ดีนะครับดีมากเลย โอเคผมขึ้นมา เดินไป ไอ้อ้วน เดินไป เดินไป เดินไปดิ เดินไปไม่ไปฮะเดินไหมเดินไหม ไม่เดินใช่ไหม จะเดินไหมจะเดินไหมฮะ เออตาย อ้าว ขึ้นเนี้ยไปให้ตายตีตีโอเค เดินไปได้ไหม เดินไป โอ้เสียเวลาเนี่ยฮะ ไม่ตีไม่ได้ตามมา ไม่ตามมาอีกช่างมัน เล่นจริงจังครับผมเมื่อกี้วิ่งไม่ได้กี่รอบแล้วไม่รู้ วิ่งไม่ได้ตลอด ไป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 ตายไปอาฆ่าหมูเราทำไม โด บอกแล้วแพ้ไปดิโด โอเค หมูน้อยเอ็งตามเรามาเหรอ ฮะ โอเคครับช้าพอผมมาเราต้องเล่นแบบเอาจริงเอาใจเอาจริงเอาใจ คนเมื่อกี้โหดเกินสู้ไม่ได้ครับ โอเคต้องเดินไป ช่างมันเถอะ มันฟังแล้วไม่รู้เรื่องหรอกครับ เชื่อผมสิ ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเคครับผมสายหมูนั้นพลาดไป2ทีแล้วมาสาย TNT กันดีกว่า สายโหดเลย ขอบล็อกหน่อย ค่อยเจ็บครับผม MLG กากครับผม ขอบล็อกหน่อย โอเคนะนี่คือการทำ ขั้นตอนการทำ TNT แบบใครใจ MLG ที่สกายวอลอะไรประมาณนั้นนะครับ นะครับผมประมาณนั้นเลย ให้คุณเลือกบล็อกหนึ่ง เมื่อกี้มันแบบคือแบบผมไม่ตั้งใจครับ อะไรประมาณนั้นเนาะโอ้ไม่ใช่เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องจริงนั่นคือการตัดต่อนะครับตัดต่อแบบ CG นะครับ CG ไม่ใช่ CG นะครับ โอเคมาดูกันต่อครับ เมื่อกี้มันเป็นการตัดต่อครับผมไม่ต้องไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมันสิ่งที่ตาเห็นนะครับ เพราะยายไม่รู้ครับผมว่าตาอยู่ไหนนะ โอเคครับผมมา โอเคครับแบบนึงครับแบบโอเค เมื่อกี้มันเป็นการตัดต่อครับผมตัดต่อแบบ CG ครับผม CG ครับ CG โต ดูนะดู ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยเอ้ยนี่ครับผมบอกแล้วเมื่อกี้มันเป็นเดี๋ยว โอเคครับผม บอกแล้วเมื่อกี้มันเป็นการตัดต่อเฉยๆโธ่ อันนี้นับจากนี้มันคือเรื่องจริง คือเรื่องจริง ผมไม่ตอแหล เพราะผมไม่มีสตอ โอเคครับผมมาตะกี้มันเป็นการตัดต่ออีกแล้วครับคือ เป็นโลกแบบนี้ มันคือการตัดต่อที่ไม่มีความหมาย ก็จะใช้สองด้านสองสายนะประมาณนั้น โอเค วู้ วู้ อุ้ยตายวะ วันพัน ตู้ ตู้ Special Effect ใดๆทั้งสิ้น ดูฉันสิ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วอย่ามาอย่ามาเฮ้ยอย่ามา อย่าอุดน้ำด้วยโอ้ my god อุดทำไมอุดนี่แล้วสุดยอดเลย เรา จะได้ทำกันแบบเป็นมืออาชีพมาสร้างบ้านกันดีกว่า โอเค โอเค ขอบคุณมาก my friend ที่อุดน้ำให้เมื่อกี้ลืมอุดน้ำน่ะ ต่อไปครับ ต่อไป โอเคครับ <coughs> ตัดคลิปครับผม เสร็จแล้วครับ Hello เธอจะให้ใครฉันจะอยู่อย่างไร 10 ปีต่อมา ดึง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  Hey dude. Hey you, how are you? How are you today? GG ครับ โอ้ชนะ เออ โอเค ตัดสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ วันนี้สนุกมากเลย สวัสดีครับ แฮ่